ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะนุ่นจะมาสอนวิธีทำทาร์ทาร์ซอสนะคะทาร์ทาร์ซอสเนี่ยเราก็ไว้ทานกับปลาหรือว่าเป็นของทอดพวกอาหารทะเลทอดได้นะคะเดี๋ยววันนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยเนาะอันนี้ก็คือมายองเนส ซอสเปรี้ยวหรือ sour cream นะคะอันนี้น้ำมะนาว แตงกวาดองหอมใหญ่ พาสเล่แล้วก็ dill หรือที่เรารู้จักกันว่าเป็นผักชีลาวนะคะ ก็ค่ะมาเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกเราก็มาเริ่มด้วยการหั่นหอมก่อนซอยให้ละเอียดนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะพอเราซอยหอมเสร็จเราก็วางไว้ข้างๆก่อนแล้วเราก็ ซอยแตงกวาดองค่ะ นะคะถัดมาเราก็เอาพาสเล่มาสับค่ะอันนี้ก็สับให้ละเอียดเหมือนกัน นะคะตอนนี้ก็มาเราก็จะหั่นผักชีลาวหรือว่าดิวนะคะก็สับให้ละเอียดเหมือนกันค่ะ ค่ะหลังจากที่เราซอยทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ง่ายมากเราแค่เอาทุกอย่างมารวมกัน ก็ผสมลงไปนะคะก็ใส่ไปที่ซอยมาเมื่อกี้ นี่ก็หอมใหญ่ ที่ซอยแล้วนะคะ นี่ก็พาสเล่ค่ะ นี่ก็ดิวที่เราซอยเมื่อกี้ แล้วก็นี่ค่ะใส่ ครีมเปรี้ยวนะคะเทลงไปอันนี้เทหมดเลย ตอนนี้น้ำมะนาวก็ใส่นิดเดียวพอนะคะ ไม่เยอะ ประมาณนี้พอแล้ว จากนั้นก็คลุกให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ให้เชฟเรามาเช็คนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทาร์ทาร์ซอส เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้ นี่นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็ทาร์ทาร์ซอสนะคะ ไว้ทานกับสลัดก็ได้เป็นน้ำสลัด หรือว่าจะทานคู่กับพวกปลาทอดอาหารทะเลทอดได้นะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอเพื่อสุขภาพนิดนึง อันนี้นุ่นก็เสิร์ฟพร้อมกับ สลัดนะคะ สลัดผัก